The Voice Presented by True Move H 4G 3G และ Wi-Fi ร่วมสนับสนุนโดย True Smart Choice ยาวีกิฟต์ยาแผนโบราณผลิตจากสมุนไพรธรรมชาติ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา กลับเข้าสู่การแข่งขันในรอบ Battle และนี่คือคู่ที่ 2 จากทีมโค้ชคิม ที่จะมา battle กันในวันนี้ คุณนุกกับคุณน้ำเพชร
เธออาจมีร้อยเหตุผล ที่เธอจะไป แต่ฉัน
พอตอนได้ดูคลิปพี่เขาก็แบบรู้สึกว่าโหพี่เขาสายแข็งนะ
น้องนุกมีเสียงต่ำที่อุ่นมาก
อดทนเก็บความในใจ แล้วรอแค่วันเวลา
ผมรู้มาว่าน้ำเพชรเคยเข้ารอบ Blind Audition มาแล้วหลายครั้งครับ น้ำเพชรอาจจะแบบมีความตื่นเต้นน้อยกว่าผม ผมก็เลยแบบกลัวๆบ้างครับว่าเขาอาจจะทำได้ดีกว่าผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เพลงในรอบนี้ที่จะเลือกให้ชื่อเพลงว่า ห่วงใย
ทำไมต้องจากกัน จะไม่ทวงความผูกพัน ที่เคยมี
น้ำเพชรมีพัฒนาการที่ดีมากเขาเป็นเด็กที่ทำให้เรารู้สึกว่า เออว่ะอยากเอาใจช่วยนะ
หากวันไหนเธอผิดหวัง
เจ็บปวดอ้างว้างเดียวดาย จงจำเอาไว้ว่าเธอยังมี ฉัน
ฉันลากยาว
ๆได้ครับได้ครับ
ๆนุกคะนุกมึนโรตีเหรอคะเขาจะเป๋อๆในขณะที่น้ำเพชรเนี่ยน้ำเพชรดูมั่นใจแล้วก็ อย่างที่บอกน้ำเพชรบอก ฉันจะสนไหม <laughs> อย่างเงี้ย
พีทรู้สึกว่าน้ำเพชรอ่ะเขาเหมือนทักษะเขาหนากว่าแต่เสียงเขาดันเบาซึ่งถ้าน้ำเพชรแก้เรื่องเสียงเบานุกฝึกเรื่องทักษะในการประสานเสียงรวมถึงความแม่นยำของตัวโน้ต และประคองสติได้ <laughs> จะเป็นคู่ที่จี๊ดจ๊าดเหมือนกัน
อยากให้รู้ไว้อย่างว่ายังเป็นห่วง ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
พอได้ฟังดนตรีแล้วมันก็ทำให้เราไปตามอารมณ์เพลงได้ง่ายขึ้นนะคะ แล้วก็ทำให้ปล่อยเต็มขึ้นกว่าตอนซ้อมห้องเปียโนค่ะ
คือน้องเขาได้อยู่แล้วครับ คือตอนนี้เหลือแต่นุกที่ ยังตามหลังน้องเขาอยู่ครับ
แต่อยากให้รู้ไว้อย่างว่ายังเป็นห่วง
เสียงร้อนกับเสียงเย็นปะทะกันมันจะเป็นอะไรที่มันค่อนข้าง น่าจะเกิด อะไรบางอย่าง กับเพลงเพลงนี้ที่ทำให้คนรู้สึกประทับใจได้
โดยสัญชาตญาณของเด็กเขาจะสามารถปรับตัวทั้งคู่เนี่ยจะสามารถปรับตัวเข้าหากันและทำให้เพลงนี้มันอุ่นได้จริงๆอย่างที่บอก
ชีวิตสดใส ยิ่งกว่าวัน
ใครจะแพ้ไม่เป็นไรครับแต่ว่าคือเราต้องทำโชว์ออกมาให้ดีใช่ไหมครับแล้วก็สื่อสารกับคนดูโดยที่เหมือนกับว่าเราเป็นคนที่พูดอยู่ฝ่ายเดียวครับแล้วก็ คนดูเป็นคนที่ฟัง แต่เราจะพูดฝ่ายเดียวยังไงที่ให้คนดูเข้าใจครับ
หนูพยายามชิลๆไม่คิดว่าแบบเรามาแข่งกับพี่เขาอะพยายามมาช่วยกันทำโชว์เลยกว่า แล้วก็ปล่อยให้มันเป็นหน้าที่ของโค้ชและหน้าที่ของคนดูให้เขาตัดสินใจว่าเขาชอบเสียงไหนมากกว่ากันดีกว่า
เต็มที่นะ
การพบกันระหว่างหนุ่มสาววัยใสจากทีมโค้ชเจนนิเฟอร์คิม คนแรก หนุ่มใต้คนซื่อจากภูเก็ต คุณนุก จะมา battle กับสาวผู้ไม่เคยย่อท้อต่อความฝัน คุณน้ำเพชร เริ่ม battle
จะไม่ถามว่าเหตุใด ทำไมต้องจากกัน จะไม่ทวงความผูกพัน ที่เคยมี จะไม่ยื้อไม่ขัดขวาง เพราะฉันเข้าใจดี ว่าชีวิตคนย่อมมีวันที่เปลี่ยนใจ
ฟ้าดินคงกำหนดมา ให้เป็นเวลาของคนใหม่ เธอจึงไม่เหลือจิตใจให้กับฉัน
แต่อยากให้รู้ไว้อย่างว่ายังเป็นห่วง ห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
หากใครคนนั้นดีจริง ฉันก็ดีใจ อยากให้เธอมีชีวิตสดใส ยิ่งกว่าวัน นี้
แต่หากวันไหนเธอผิดหวัง
เจ็บปวดอ้างว้างเดียวดาย จงจำเอาไว้ว่าเธอยังมี ฉัน
แต่อยากให้รู้ไว้อย่าง
ว่ายังเป็นห่วง
ยังเป็นห่วงห่วงอยู่เสมอทุกลมหายใจ
หากใครคนนั้นดีจริง
ฉันก็ดี
ฉันดีใจ อยากให้เธอมีชีวิตสดใส ยิ่งกว่าวัน นี้
โอ้โห อารมณ์เสียงสุดยอดทั้งคู่เลยนะคะ เป็นยังไงบ้างคะโค้ชโจยบอย
แจ๋วมากเลยอ่ะ เหมือนดูหนังฝรั่งแล้วพากย์เป็นภาษาไทยอ่ะ เสียงพูดเป็นอีกแบบ แต่พอร้องออกมาเหมือนสวมวิญญาณ เข้ามาอีกแบบหนึ่งแบบว่าสุดยอดเลยทั้งคู่เลยอ่ะ ไม่ธรรมดา เมื่อกี้แบบตะลึงเลยแล้วแบบยิ่งช่วงดีไซน์ช่วงที่แบบว่าส่งกันให้แบบว่าดึงพลังตัวเองมาเมื่อกี้ เยี่ยมมากๆเลยนะ สุดยอดทั้งคู่เลยครับผม
ค่ะ ขอบคุณโค้ชโจยบอยค่ะ โค้ชก้องล่ะคะชมโชว์แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ต้องเรียกว่าเหนือความคาดหมายนะครับ คู่นี้ ไม่คิดว่าจะจับสองคนนี้มาเจอกันนะ ผมรู้สึกว่าเขา เป็นคนละเรื่องกันเลย แล้วคุณจับมาเจอกันได้ยังไง แต่พอมันมาเจอกันมันก็เกิดสิ่งใหม่นะ มันเกิดปรากฏการณ์ใหม่ ผมว่ามันก็ได้ความน่ารักความน่าดูไปอีกอย่างหนึ่งเมื่อกี้โดยเฉพาะตอนที่นุกลากเสียงยาวๆ ตอนที่แอ่นตัวไปขนาดนั้น ผมรู้สึกว่ามันได้อะไรบางอย่างนะ มันได้อารมณ์อะไรบางอย่างสนุกมากเลยอ่ะ
ค่ะขอบคุณโค้ชก้องค่ะ
ขอบคุณ
โค้ชเจนนิเฟอร์คิมนะคะ พอใจผลงานลูกทีมไหมคะ
พอใจมากค่ะ ยิ้มแบบไม่หุบเลยเป็นเหมือนคุณแม่ที่แบบ ปลื้มปริ่มมางานโรงเรียนลูกและลูกฉันเก่งทั้งสองคน น้ำเพชร ใครจะสงสัยในตัวหนูก็ช่าง ป้าขอบอกว่าหนูนะสมชื่อน้ำเพชร ขอเติมอีกนิดนึงมาถึงรอบนี้แล้วหนูเป็นเพชรน้ำเอกลูก เสียงนี่แบบเขาร้องกับใครก็ได้เขาร้องกับคนเสียงใหญ่เสียงเล็กได้หมดคือเสียงเขาแบบ ตรงแล้วก็ แหลมก็จริงนะแต่มันแข็งแรงมันขึ้นไปแบบไม่มีแฟลตไม่มีเพี้ยนไม่มีอะไรเลย
ค่ะ
นุกโกรธอะไรน้องเขาหรือเปล่าลูก
ไม่โกรธครับ
ตอนที่เดินร้องเข้าไปอ่ะ นุกเข้าไปแล้วทำหน้า ใส่น้องเขาตลอดเวลาป้านึกในใจนุกโกรธอะไรน้องเขาหรือเปล่าลูก คุณชอบเหรอท่าตอนที่เขาแอ่นตัวที่ฉันเกลียดมันดูเป็นเด็กแว้น
เฮ้ยมันเท่มากเลยนะทำให้ดูอีกทีทำให้ดูอีกที
อย่าดีกว่าครับ
เขินเขิน
ตอนซ้อมไม่มีท่านี้เลย
เขาใส่อารมณ์เขาใส่อารมณ์เสียงมันสูงและลากยาวต้องแอ่นช่วย
ไม่รู้จักเทคนิคนี้มาก่อน
ฮะ มันจะต้องจะได้ถึงจะได้ถึงไง
คือก็หาคือบนเวทีนี้เราสามารถหาตัวตนของเราเจอเมื่อเราอินเข้าไปอยู่ในเพลงมากๆ ถ้าจะเลือกใครสักคนนี่แหม ป้าก็เลือกที่คิดว่า เขาจะสามารถ ก้าวไปข้างหน้าได้อย่าง แตกต่าง ได้
ถึงเวลาที่โค้ชเจนนิเฟอร์คิมจะต้องเลือกแล้วค่ะ ว่าจะให้ใครผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ
ขอเลือก นุกค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับคุณนุกด้วยค่ะ ผ่านเข้าสู่รอบน็อกเอาท์ค่ะ ยินดีด้วยนะคะ
<laughs> ทำได้เลยนุกเอ้ย ครับ ทำได้
ตอนนี้น้องน้ำเพชรพูดอะไรกับโค้ชเจนนิเฟอร์คิมหน่อยคะ
ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณคุณแม่มากนะคะ ที่ปราณีกับหนูมาตลอดนะคะ คุณแม่น่ารักมากขอขอบคุณพี่ๆทีมงานขอขอบคุณ พี่ผู้ช่วยโค้ชนะคะ พี่พีทแล้วก็ขอขอบคุณพี่ๆนักดนตรีด้วยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ถึงแม้ว่าหนูจะมายืนอยู่ตรงนี้นะคะ4 ปีแล้วนะคะ ไม่เคยเบื่อขี้หน้าหนูเลยนะคะ ขอขอบคุณจริงๆค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือดัง ๆ ให้กับน้องน้ำเพชรนะคะ วันนี้ทำได้ดีมาก ๆ เลยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ช่วงหน้าคู่ battle สุดเซ็กซี่คู่สุดท้ายของวันนี้
อย่างนี้ไม่ยากเขาจะมาเมื่อไรก็เมื่อนั้น
สักครู่
อย่างนี้นะก็รู้นะก็เก็บกันไปเลย